สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคบริษัทหลักทรัพย์ บีฟีท จำกัดมหาชนโบรกเกอร์เบอร์ 27 นะครับก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคให้กับนักลงทุนทำความเข้าใจในเรื่องนี้เพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันนะครับด้วยวิธีการของการคิดก่อนนะครับว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วเนี่ยจริงๆที่มาก่อนที่จะเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันจะมีการแตกแขนงออกมา2แบบนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นลักษณะของการ วิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับที่เรามีการแตกแขนงไปเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับซึ่งในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานตรงนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการดูในเรื่องของแต่ละบริษัทนะครับว่าในแต่ละบริษัทเป็นยังไงผลประกอบการดีมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเปรียบเหมือนกับว่าการวิเคราะห์ทางเชิงพื้นฐานเนี่ยเป็นเหมือนกับแผนที่อันนึงนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราจะไปสำรวจหาขุมทรัพย์อะไรก็ตามหรือจะไปเดินป่าหรือจะไปเที่ยวไหนหรืออะไรยังไง การวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานก็เปรียบเหมือนแผนที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคผมเปรียบเหมือนกับเข็มทิศนะครับว่าเรากำลังหาจังหวะการลงทุนหรือเราจะเดินไปในทิศทางไหนเราจะเดินไปยังไงนะครับซึ่ง2อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพียงแต่ว่าในแต่ละจังหวะเวลาเนี่ยมันก็จะมีการอาศัยในเรื่องของการเวทนะครับหรือการให้น้ำหนัก ทางปัจจัยพื้นฐานเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเทคนิคกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าเรามาดูนะครับใน step ต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องของการวิเคราะห์ทางพื้นฐานเนี่ยถ้าเราเป็นดูเป็นลักษณะของหุ้นรายตัวนะครับจากชาร์ตตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มันจะมีเส้นสีเขียวนะครับก็คือเป็นเส้นของ intrinsic value หรือมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนั้นซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ราคาหุ้นผันผวนก็คือเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันก็จะมีเส้นที่มีการแกว่งขึ้นลงนะครับ บางครั้งก็สูงกว่าเส้นสีเขียวที่เป็น intrinsic value นะครับหรือบางครั้งก็มีการต่ำกว่าซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือเป็นอะไรที่เราจะต้องนำในตัวของ technical มาใช้นะครับนี่ก็คือในมุมมองของการที่เราจะเริ่มดูในเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันนะครับ สมมุติฐานการวิเคราะห์ทางเทคนิคจริงๆแล้วเนี่ยก็คงพูดกันง่ายๆเลยทุกตำรานะครับมีการพูดถึง3ข้อนี้ไว้นะครับอย่างข้อแรกเลยก็คือราคาเป็นผลรวมที่สะท้อนให้ทราบข่าวสารในด้านต่างๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ในข้อที่2นะครับก็คือราคาจะมีการเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มและอยู่ในแนวโน้มตรงนั้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในสมมติฐานข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักลงทุนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยสามารถที่จะย้อนกลับมาเกิดใหม่ได้ในอนาคตหรือสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับนั่นก็คือสมมุติฐานฉะนั้นโดยรวมๆแล้วของผู้ที่วิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยจะต้องยึดในกรอบ3อันนี้เป็นแนวทางขั้นพื้นฐานเลยนะครับ เรามาดูกันต่อว่าทำไมในเรื่องของพฤติกรรมของนักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะย้อนรอยอดีตได้บ้างจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำเป็นทฤษฎีอะไรมาอย่างชัดเจนนะครับแต่เท่าที่เราสังเกตเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของความรู้ของนักลงทุนเองนะครับว่ามีความเชี่ยวชาญความรู้ในเรื่องของการลงทุนมากน้อยแค่ไหนในส่วนของการตัดสินใจนะครับว่ามีความคมในเรื่องของการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแค่ไหนด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะลังเลยึกยักซึ่งตรงนี้เนี่ยมาพอเราเอามา cross กันนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีกลุ่มคน4ประเภทกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีความรู้และกล้าตัดสินใจนะครับถ้าเราดูจากกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีโอกาสยิงถูกเป้านะครับมีโอกาสได้กำไรเยอะกว่าคนอื่นเขานะครับในขณะที่กลุ่มที่2ก็คือมีความรู้นะครับในเรื่องของการลงทุนแต่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่นักกลุ่มนี้อาจจะยิงเข้าเป้าเหมือนกันแต่ว่ากำไรอาจจะน้อยหน่อยนะครับเนื่องจากตัดสินใจเนี่ยชักช้าและลังเลกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับในขณะอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่มีความรู้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาเก็งกำไรซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมี พฤติกรรม2แบบกลุ่มหนึ่งกล้าได้กล้าเสียเล่นแบบเดิมพันไปเลยกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ถูกบ้างเดี๋ยวก็ผิดบ้างนะครับกำไรที่ได้หรือขาดทุนที่เจอเนี่ยก็ต้องบอกจริงๆว่าบางทีก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับในขณะที่กลุ่มสุดท้ายอันนี้แย่สุดเลยนะครับเราคิดว่าเราไม่อยากให้นักลงทุนอยู่ในกลุ่มนี้นั่นก็คือไม่มีความรู้เรื่องของการลงทุนแล้ว ยังยึกยักลังเลไม่กล้าตัดสินใจซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าโอกาสยิงเข้าเป้าน้อยมากอาจจะยิงสเปะสปะในที่สุดก็จะเป็นผู้แพ้ในตลาดหุ้นนะครับนั่นก็คือในภาพของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาขั้นพื้นฐานที่เรา คุยกันในวันนี้นะครับนี่ก็คือตอนแรกที่เรามาพบกันนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงว่าพื้นฐานของทฤษฎีทางเทคนิคเนี่ยใน step เบื้องต้นเราจะต้องเรียนรู้อะไรกันต่อนะครับ